เสริมสร้างระดับภูมิคุ้มกันในร่างกาย แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลด้วยอาหารชนิดนี้นะคะ ตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงมากมาย ทุกคนก็อยากจะมีเป็นไงสุขภาพที่แข็งแรง เรามาดูเลยค่ะ อาหารอะไรบ้างที่จะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย นอกจากนี้ถ้าช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยจะดีมากๆเลยนะคะ อ่ะ มีอาหารอะไรมาฟังพร้อมพี่ปลาเลยค่ะ วันนี้นะคะ พี่ปลาอยากจะแนะนำ ถ้าเอ่ยชื่ออาหารนี้แล้วทุกคนต้องรู้จักค่ะ เห็ดหอมนะคะ เห็ดหอม ลักษณะของเห็ดชนิดนี้ คือจะมีหมวกเห็ดที่ค่อนข้างกลม สีน้ำตาลเข้ม บริเวณก้านดอกหรือโคนดอกจะมีสีขาว มีความอ่อนนิ่ม แล้วก็มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวก็เลยได้ชื่อว่าเห็ดหอมนะคะ คุณค่าทางโภชนาการ เห็ดหอมสดร้อยกรัม มีพลังงาน สามสิบสี่ แคลอรี่ ซึ่งมีคุณค่าทางอาหารต่างๆ ดังนี้ มีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ใยอาหาร น้ำตาล แคลเซียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆอีกมาก เรามาดูเลยค่ะ สารอาหารและแร่ธาตุที่สำคัญที่มีอยู่ในเห็ดเนี่ย มีอะไรบ้าง โอ้โห เราจะได้รู้เลยนะคะ การรับประทานเห็ดหอมนี่มีประโยชน์มากมายอย่างไร ข้อที่หนึ่ง โพแทสเซียม เป็นแร่ธาตุที่จำเป็นต่อการควบคุมจังหวะการเต้นของหัวใจ สมดุลของน้ำในร่างกาย การทำงานของระบบกล้ามเนื้อและประสาท จึงช่วยให้หัวใจและระบบประสาททำงานได้ดีด้วย สอง เซเลเนียม เป็นแร่ธาตุที่ออกฤทธิ์ต้านการเกิดอนุมูลอิสระ จึงลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งและก็โรคต่างๆในผู้สูงอายุ เช่น โรคหัวใจและก็หลอดเลือดเป็นต้น สาม เหล็ก เป็นส่วนประกอบที่สำคัญในเม็ดเลือดแดงและเอนไซม์ต่างๆในร่างกาย สี่ ทองแดง เป็นส่วนประกอบของเอนไซม์หลายชนิดในร่างกายนะคะ ช่วยเสริมสร้างความยืดหยุ่นให้แก่ผิวหนัง แล้วก็ทองแดงยังมีความจำเป็นต่อการสร้างเม็ดเลือดแดงอีกด้วย โอ้โห และสรรพคุณของเห็ดหอมมีอะไรบ้างล่ะคะพี่ปลา มีมากเลยค่ะ เรามาฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกว่าเห็ดหอมเต็มไปด้วยวิตามินและก็แร่ธาตุต่างๆมากมาย ยังมีฤทธิ์ทางชีวภาพที่หลากหลาย ได้แก่ ฤทธิ์การต้านไวรัส ฤทธิ์ต้านแบคทีเรีย ฤทธิ์ต้านเชื้อรา ฤทธิ์ต้านการอักเสบ ฤทธิ์ต้านมะเร็ง ฤทธิ์ลดคอเลสเตอรอล จึงทำให้มีสรรพคุณที่น่าสนใจดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง ลดระดับคอเลสเตอรอลค่ะ สารอิริตาดินีน เป็นกรดอะมิโนที่มีในเห็ดหอม พี่ปลาบอกเลยนะคะ สามารถลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้ และยังมีสารสเตอรอลที่จะช่วยลดการดูดซึมของคอเลสเตอรอลในลำไส้ได้ดี นอกจากนี้ยังพบการศึกษาพบว่านะคะ เห็ดหอมเนี่ยจะส่งผลให้คอเลสเตอรอลชนิด แอล ดี แอล ลดลง แล้วก็มีเส้นใยที่มีปริมาณสูง ช่วยดูดซับและก็ขัดขวางการดูดซึมไขมันในทางเดินอาหารได้อีกด้วยค่ะ สุดยอดจริงๆเลยนะคะ สอง ช่วยให้กระดูกแข็งแรง เพราะอุดมไปด้วยวิตามินดีที่ช่วยดูดซึมแคลเซียมและฟอสฟอรัส ไปบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง การรับประทานเป็นประจำจึงช่วยเพิ่มความหนาแน่นของกระดูกและป้องกันโรคเกี่ยวกับกระดูกได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อที่สาม เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน พี่ปลาบอกเลยนะคะ เห็ดหอมเขาจะมีสารเบต้ากลูแคนค่ะ ที่จะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้แข็งแรง จากการศึกษาพบว่าถ้าเรารับประทานวันละ ห้าถึงสิบ กรัม ติดต่อกันประมาณ สี่ สัปดาห์ ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราดีขึ้นเลยนะคะ ข้อถัดมาข้อที่สี่ บำรุงสมองค่ะ โอ้โห เห็ดหอมบำรุงสมองได้ด้วยเหรอคะ พี่ปลาได้เลยค่ะ ยอดเยี่ยมด้วยนะคะ เห็ดหอมมีสารอาหารที่ช่วยบำรุงสมองหลากหลายชนิด จึงช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองและเสริมสร้างความจำได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ โอ้ สุดยอดจริงๆเลยนะคะ พี่ปลาบอกเลย ข้อห้า ป้องกันโรคมะเร็ง จากการศึกษาพบว่าการรับประทานเห็ดหอมเป็นประจำ จะช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้ เพราะมีแร่ธาตุและวิตามินหลายชนิด โดยเฉพาะเลนทิแนน ซึ่งจัดเป็นเบต้ากลูแคนชนิดหนึ่ง ที่จะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันเพื่อต่อต้านการติดเชื้อ ชะลอการแพร่กระจายและยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์เนื้อร้าย และกำจัดอนุมูลอิสระในร่างกาย นอกจากนี้ยังพบว่าผู้ป่วยมะเร็งเมื่อได้รับเลทิแนนร่วมกับการทำเคมีบำบัด จะพบว่าขนาดของก้อนมะเร็งลดลง อาการข้างเคียงที่เกิดจากการได้รับเคมีบำบัดก็ลดลงเช่นเดียวกันเลยนะคะ ข้อที่หก ลดความเครียด เพราะอุดมด้วยวิตามิน บี ที่ช่วยควบคุมและปรับฮอร์โมนในร่างกายให้เกิดความสมดุล เป็นไงล่ะคะ ก็จะช่วยลดภาวะเครียดและช่วยกระตุ้น ให้ร่างกายเกิดการตื่นตัวในการทำกิจกรรมต่างๆ นอกจากนี้ยังช่วยคุมการทำงานของระบบประสาทได้ด้วยอีกด้วยค่ะ ถึงตอนนี้พี่ปลาถึงบอกว่าเห็ดหอมมีประโยชน์มากนะคะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันค่ะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ เห็ดหอมมีประโยชน์มากมายจริงๆนะคะ ข้อที่เจ็ด บำรุงผิวพรรณ วิตามินในเห็ดหอมมีส่วนช่วยในการบำรุงผิว โดยการฟื้นฟูผิวจากการถูกทำลายโดยแสงแดด และยังช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยจากอนุมูลอิสระ นอกจากนี้ยังพบว่าเซเลเนียมที่พบในเห็ดหอม ยังสามารถทำหน้าที่รักษาสิวตามธรรมชาติได้อีกด้วย คือสามารถช่วยลดความรุนแรงของการเกิดสิว และช่วยลบเลือนรอยแผลเป็นได้ด้วยนะคะ ข้อที่แปด ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดี เห็ดหอมสามารถกระตุ้นให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น จึงทำให้ลำไส้ย่อยอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ และดูดซึมอาหารที่มีประโยชน์เข้าสู่ร่างกายได้อย่างเต็มที่อีกด้วยนะคะ อื้อหือ เรียกว่าสุดยอดจริงๆเลยค่ะ ข้อเก้า ช่วยควบคุมน้ำหนัก บอกเลยนะคะว่าเห็ดหอมร้อยกรัม มีแคลอรี่ประมาณ สามสิบสี่ แคลอรี่ และอุดมไปด้วยสารอาหารมากมาย จึงสามารถใช้เป็นอาหารสำหรับผู้ที่พยายามที่จะลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ อันนี้สุดยอดมากๆเลยค่ะ ข้อสิบ มีฤทธิ์ช่วยลดความดันโลหิต จากการศึกษาพบว่าเห็ดหอม เห็ดหลินจือ และเห็ดไมตาเกะ มีฤทธิ์ขยายหลอดเลือด จึงช่วยลดความดันโลหิตได้ นอกจากนี้ในเห็ดหอม ยังพบเอนไซม์ที่เรียกว่าเอริทาดินิน สามารถช่วยป้องกันการหดตัวของหลอดเลือด ทำให้ความดันโลหิตของเราลดลงด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ยอดเยี่ยมมากๆจริงๆเลยค่ะ ข้อสิบเอ็ด เพิ่มพลังงานให้แก่ร่างกาย เห็ดหอมจะประกอบด้วยวิตามิน บี สอง จำนวนมาก แล้วก็วิตามิน บี หก กรดแพนโทนิก วิตามิน บี สาม และโฟเลต ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของร่างกายของเราได้ด้วยนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยจริงๆค่ะ ข้อสิบสอง พบว่าเห็ดหอมมีปริมาณโซเดียมต่ำค่ะ เหมาะกับคนไข้โรคไต ที่ไม่ควรจะทานโซเดียมมากนะคะ ข้อสิบสาม มีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียไวรัส พบว่าเห็ดหอม เห็ดตับเต่าและเห็ดหัวก้าน สามารถยับยั้งไวรัสไข้หวัดใหญ่ได้ทั้งในหนูและก็ในหลอดทดลองด้วยนะคะ ดีมากเลย เห็นไหมคะ ประโยชน์ของเห็ดหอมมากมายจริงๆเลยค่ะ เราต้องรีบหามาทานกัน เอ๊ะ แต่เราจะทำเมนูอะไรบ้างวันนี้พี่ปลามีเมนูมาเสนอให้นะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยนะคะ ตามพี่ปลามาเลยค่ะ เมนูจากเห็ดหอมนะคะ เมนูสุขภาพข้อที่หนึ่ง ก็ไปเป็ดตุ๋นเห็ดหอม หืม อร่อยเลยค่ะ หรือเราจะทานเป็นเห็ดหอมอบวุ้นเส้น โอ้ยสุดยอดเลยนะคะ อร่อยมากๆคะน้ากรอบเห็ดหอม ก็ทำไม่ยากเลยแล้วก็อร่อย มีประโยชน์ด้วยค่ะ หรือเราจะทำน้ำพริกเห็ดหอม ซึ่งบอกเลยการทำน้ำพริกเห็ดหอมนี่ก็ไม่ยากเลย แช่เห็ดหอมให้นิ่มก็แช่ในน้ำนะคะ แล้วก็สับเห็ดหอมให้ละเอียด นำกระทะขึ้นตั้งไฟปานกลาง ใส่น้ำมันลงไปผัดเห็ดหอมให้สุก แล้วก็ใส่ซุปเห็ดหอมก้อน น้ำมะขามเปียกพริกขี้หนูแห้ง เกลือป่น น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำเปล่าเล็กน้อย ผสมทุกอย่างให้เข้ากันก็ผัดจนน้ำพริก เริ่มแห้งแล้วปิดไฟตักเสิร์ฟเลยค่ะ อร่อยมาก หรือจะทำแกงจืดไก่ อันนี้ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ แต่อย่างหนึ่งที่พี่ปลาอยากบอกนะคะ เห็ดหอมมีประโยชน์มากมาย แต่ก็ก็มีโทษค่ะ แล้วโทษเนี่ยที่อาจจะเกิดขึ้นได้คืออะไรคะ ข้อที่หนึ่ง ท้องอืด ท้องเสีย คลื่นไส้อาเจียน คือมีการแนะนำเลยนะคะว่าไม่ควรรับประทานเห็ดหอมจำนวนมากในครั้งเดียว เนื่องจากอาจจะเกิดอาการท้องอืด ท้องเสีย คลื่นไส้และอาเจียนได้ค่ะ ข้อที่สอง อาการแพ้ค่ะ อ้าว เห็ดหอมเกิดอาการแพ้ได้หรือคะ ใช่ค่ะ แม้เห็ดหอมจะมีความปลอดภัยสูงและดีต่อสุขภาพ แต่บางท่านอาจจะเกิดอาการแพ้ได้ อาการแพ้ที่สามารถพบได้ก็คือ อาการบวมที่ใบหน้าและลำคอ หายใจลำบาก อัตราการเต้นหัวใจเพิ่มสูงขึ้น หากพบอาการเหล่านี้หลังจากรับประทานเห็ดหอมหรือที่เป็นอาหารเสริมเห็ดให้รีบไปพบแพทย์นะคะ ข้อที่สาม มีกรดนิวคลีอิกและพิวรีนสูง สารเหล่านี้จะเปลี่ยนเป็นกรดยูริก ซึ่งจะทำให้อาการของโรคเกาต์กำเริบขึ้นได้ในผู้ป่วยโรคเกาต์ เราก็ควรงดรับประทานค่ะ ข้อที่สี่ ผิวไวต่อแสงแดด สารประกอบบางชนิดที่พบในเห็ดหอม จะช่วยเพิ่มความไวของผิวหนังต่อแสงแดดเป็นพิเศษต้องระวังค่ะ เพราะฉะนั้นพี่ปลาบอกเลยนะคะว่าข้อควรระวังอีกครั้งหนึ่ง ในการที่จะรับประทานเห็ดหอมนี่ก็คือหนึ่งไม่ควรรับประทานแบบดิบๆ เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้และเกิดผื่นคันตามผิวหนังผู้ป่วยโรคภูมิต้านทานตนเอง autoimmunity ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานเพราะอาจจะกระตุ้นให้อาการแย่ลงกว่าเดิม ข้อที่สอง ผู้ป่วยที่มีเซลล์เม็ดเลือดขาว อีโอซิโนฟิลสูงกว่าปกติ ควรงดการรับประทานนะคะ ข้อที่สาม สตรีมีครรภ์และสตรีที่อยู่ในช่วงให้นมบุตรควรหลีกเลี่ยงการรับประทานเห็ดหอมชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย ข้อที่สี่ ไม่ควรรับประทานเห็ดร่วมกับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เพราะแอลกอฮอล์จะทำให้อัลบูมินในเห็ดแข็งตัวและทำให้ย่อยยากมากขึ้น เห็นไหมคะ อาหารต่างๆต่อให้มีประโยชน์ถ้าเราทานมากเกินไปหรือเรามีอาการแพ้ ในอาหารเหล่านั้นต้องระมัดระวัง ถ้าเราแพ้เราต้องงดไปเลยนะคะ เพื่อสุขภาพ อย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง ช่อง YouTube Healthy Fish.
ช่อง YouTube Healthy Fish